สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับนักเรียนชั้นม.1 แล้วก็นักเรียนป.6 ที่จะเตรียมสอบเข้าระดับชั้นม.1 และก็เหมาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการจะทบทวนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาสมการ ซึ่งโจทย์ปัญหาที่เลือกมานำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นโจทย์ของลักษณะที่ความยากระดับกลางๆ ไม่ได้ง่ายเกินไป หรือว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับ วิธีการแก้นะคะครูสรุปให้เป็น 5 ขั้นตอนดังนี้นะครับ อันนี้ไม่มีสไลด์ให้ดูนะ ตั้งใจฟังนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์เพื่อหาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง แล้วโจทย์เนี่ยต้องการให้เราหาอะไรหรือถามอะไรนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะกำหนดตัวแปรสิ่งที่โจทย์ให้หาหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ ซึ่งมักจะไม่ทราบค่า เรามักจะกำหนดให้เป็นตัวแปร x หรือตัวแปร y m n ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราจะต้องเขียนสมการตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะฮะยังเขียนไม่ค่อยถูก วันนี้ครูดิวมีเทคนิคง่ายๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเขียนสมการได้ เดี๋ยวลองไปติดตามชมกันนะครับ ว่ามีวิธีการยังไง และขั้นตอนที่ 4 เราก็จะต้องแก้สมการเพื่อหาคำตอบให้ได้ และขั้นตอนที่ 5 เราจะต้องมีการตรวจสอบคำตอบนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยขั้นตอนที่5เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยทำกันเนาะ เพราะว่าเวลาทำโจทย์มันก็จะมี choice นะครับ ถ้าตรงกับ choice เราก็จะกาเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วยว่าถูกต้องไหมนะครับ แต่วันนี้จะละการตรวจสอบคำตอบนะครับ จะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์โจทย์ การเขียนสมการ แล้วก็การแก้หาคำตอบเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ โจทย์บอกว่าฝนมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง แม่ให้มาอีก350 บาท เมื่อนำเงินที่มีอยู่เดิมมานับรวมกับเงินที่แม่ให้ นับได้678 บาท โจทย์ถามว่าเดิมฝนมีเงินกี่บาทนะครับ เมื่ออ่านโจทย์จะเห็นว่าฝนมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ทราบไหมว่าฝนมีอยู่เท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 คำตอบคือไม่ทราบ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้จำนวนเงินที่ฝนมีเนี่ยเป็น x บาท ต่อมาแม่ให้อีก350 แสดงว่าการให้อีก350 แสดงว่าเงินเราต้องเพิ่มใช่ไหมฮะ เพิ่มอีก350 บาท จากนั้นพอแม่ให้เสร็จแล้วเขาก็นำเงินที่มีอยู่เดิมก็คือมีอยู่ x บาทเนี่ยมารวมคำว่ารวมเนาะก็คือเครื่องหมายบวก รวมกับที่แม่ให้ แม่ให้เท่าไหร่ แม่ให้อีก350นับได้ก็คือมีของเดิมมารวมกับของใหม่ ก็คือกลายเป็นของใหม่นะครับ นับได้678 บาท เดิมฝนมีกี่บาท เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะไม่ได้ยากเลย ดังนั้นเราก็จะมาเขียนเป็นสมการก็คือเดิมฝนมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งให้เป็น x แม่ให้มาก็คือบวกเพิ่มอีก350 บาท เมื่อนำสองจำนวนนี้ก็คือเก่ากับใหม่เนี่ยมานับรวมกันมีเงินอยู่678 บาท นี่เราได้สมการมาแล้วนะครับเพราะนั้นเราจะแก้หาสมการเราพบว่า350มันบวกอยู่เราก็ย้ายไปลบก็จะได้เป็น x เท่ากับ678ลบกับ350นะครับเพราะฉะนั้นลบเลขให้เสร็จคำตอบของเราจะได้328 บาทนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ฝนมีเงินอยู่328 บาทนั่นเองไม่เชื่อลองเอา328ไปบวก350สิครับมันจะได้678นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ครูน้ำผึ้งซื้อสมุดมาจำนวนหนึ่ง นำมารวมกับสมุดที่มีอยู่เดิมอีก148เล่มแจกให้นักเรียน43คนได้คนละ6เล่มเดิมครูน้ำผึ้งมีทั้งหมดกี่เล่ม นะครับเหมือนเดิมเลยครับครูน้ำผึ้งซื้อสมุดมาจำนวนหนึ่งทราบไหมครูน้ำผึ้งซื้อมาเท่าไหร่ ไม่ทราบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นให้เป็น y บ้างนะครับนำมารวมคำว่ารวมก็คือเครื่องหมายบวกกับสมุดเดิมที่มีอยู่148เล่ม ก็จะได้เป็น y บวก148ถูกไหมครับจากนั้นแจกให้นักเรียนคนละ40แจกให้นักเรียน43คน ได้คนละ6เล่ม จากตรงนี้เมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วเราจะพบว่ามันคือการ เก่งมากครับมันคือการหารเท่าไหร่หาร43ก็คือการแบ่งการแจกนะครับหาร43ได้คนละ6เล่มก็เท่ากับ6นะครับมีสมุดจำนวนหนึ่งเอามารวมอีก148จากนั้นแบ่งให้43คนได้คนละ6นี่ไง นะครับก็จะได้สมการเป็นแบบนี้ จากนั้นแก้สมการครับเราพบว่า43มันหารอยู่เราก็ย้ายขึ้นไปคูณก็จะได้เป็น y บวก148เท่ากับ6คูณ43ตรงนี้ต้องแม่นแล้วนะครับการแก้สมการคิดเลขให้เสร็จครับก็จะได้เป็น y บวก148เท่ากับ6คูณ43มีค่าเป็น258แก้สมการหาค่า y มี148บวกอยู่ย้ายไปลบก็จะได้ y เท่ากับ258ลบกับ148ดังนั้น y ของเราจึงเท่ากับ110นั่นเอง นั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าตอนแรกเนี่ยครูน้ำผึ้งซื้อสมุดมา110เล่ม นะครับ110เล่มตรงนี้ตามทันไหมครับ ไม่ทันตรงไหนกดหยุดก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูจนกว่าตนเองจะเข้าใจได้เลยนะครับ นำเข้าสู่ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าแดงมีลูกหินอยู่จำนวนหนึ่งดำมีลูกหินมากกว่า 2 เท่าของแดงอยู่ 5 ลูก ถ้าดำมีลูกหิน 61 ลูก แดงจะมีลูกหินเท่าไหร่ ข้อนี้นะเหมือนเดิมเลย แดงมีลูกหินอยู่จำนวนหนึ่ง ทราบไหมว่าแดงมีเท่าไหร่ ไม่ทราบ ไม่ทราบก็เป็น x ถูกไหมฮะ y ก็ได้ z ก็ได้แล้วแต่นะฮะ แต่ดำมีลูกหินมากกว่า 2 เท่าของแดง คำว่า 2 เท่าคือเลข 2 คำว่าของคือการคูณ แดง 2 เท่าของแดง ก็แสดงว่า 2 คูณ x ถูกไหมฮะ 2 คูณ x แต่เดี๋ยวจะงง ขอไม่เขียนเครื่องหมายคูณ 2 คูณ x ขอเขียนเป็น 2x แบบนี้เลย มากกว่าอยู่ 5 มากกว่าอยู่ 5 แสดงว่าถ้าแดงมี 5 ดำก็ต้องมี 10 ถูกไหมฮะ ถูกไหม คำว่ามากกว่า คำว่ามากกว่านะ อันนี้คืออธิบายคำว่ามากกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มากกว่าอยู่ 5 ก็บวก 5 เข้าไป ตามทันไหมครับ บวก 5 เข้าไป เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าดำมีลูกหินอยู่ 61 ลูก แดงจะมีเท่าไหร่ ซึ่ง 2x บวก5เนี่ยคือของดำใช่ไหมฮะ ดำเนี่ยมีอยู่ 2x บวก5นะครับ เท่ากับ 61 โอเคไหมครับ เท่ากับ 61 อ่ะ แก้สมการนะครับ เราจะมาดูก่อนว่า x เป็นเท่าไหร่ เพราะแก้ x ได้ปุ๊บ เป็นของใครเลยทันที ของแดง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น 5 บวกอยู่ก็ย้ายไปลบ ซ้ายมือจะเหลือเพียง 2x เท่ากับ 61 ลบ 5 61 ลบ 5 มีค่าเท่ากับ 56 เพราะนั้นต้องการแค่ x เราก็เลยย้าย 2 ไปหาร ถูกต้องไหมครับ เพราะ 2 มันคูณอยู่กับ x ก็ย้ายลงไปหาร ดังนั้น x ของเราจึงเท่ากับ 28 นั่นเองนะครับ 28 นั่นเอง หมายความว่าแดงจะมีลูกหินอยู่ 28 นะครับ อยู่ 28 ตามทันไหมครับ ข้อต่อไปนะครับ มาดูข้อนี้ ข้อนี้โจทย์บอกว่า 5 เท่าของจำนวนเป็ดที่นายแดงและนายดำเลี้ยงนะครับ จะเท่ากับแน่นอนเครื่องหมายชัดเจนมากคือเครื่องหมายเท่ากับจำนวนเป็ดของนายเขียว ถ้านายดำมีเป็ด 48 ตัว นายเขียวมีเป็ด 500 ตัว นายแดงจะมีเป็ดกี่ตัว เราค่อยมาแก้ มาช่วยกันแก้นะฮะ โจทย์บอกว่า 5 เท่า 5 เท่าตะกี้บอกไปแล้วก็คือเลข 5 ของก็คือการคูณ คูณอะไรล่ะ คูณจำนวนเป็ดที่นายแดงและนายเขียวเลี้ยง นายแดงและนายเขียวก็คือ2คนนี้รวมกันก็คือแดงกับเขียว เพราะฉะนั้นขอเขียนเป็น5คูณกับแดง บวกเขียว ข้อนี้ขอใช้สัญลักษณ์เป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ จะเท่ากับจำนวนเป็ด พูดผิดนะฮะ 5 เท่าของจำนวนเป็ดที่นายแดงและนายดำเลี้ยงจะเท่ากับจำนวนเป็ดของนายเขียว ขอตั้งไว้เป็นแบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเริ่มมาสร้างเป็นสมการนะครับ พออ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่านายดำมีเป็ด48ตัว นายเขียวมี500ตัว แสดงว่าคนที่ยังไม่ทราบก็คือนายแดงถูกไหมฮะครูก็เลยให้นายแดงเป็นตัว x ก็แล้วกัน ดังนั้นสมการใหม่ของเราจึงเป็น5คูณ x บวกกับดำแต่ดำมีอยู่48ตัว ส่วนนายเขียวมีอยู่500ตัว นี่ได้สมการมาละนะครับ จากนั้นจะแก้สมการเราพบว่า5เนี่ยมันคูณอยู่กับ x บวก48ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูจะไม่กระจายเข้าไปนะ ครูจะย้าย5ลงไปหารเลยเพราะ2ตัวนี้มันคูณกันอยู่นะฮะคูณกันอยู่ ซ้ายมือจึงเหลือเพียง x บวก48ขวามือก็จะเป็น500หารด้วย5แน่นอนครับ500หารด้วย5หารแล้วได้100ถูกไหมฮะเพราะนั้นต้องการแค่ x แต่ว่ามี48บวกอยู่ก็เลยย้าย48ไป ลบจึงได้เป็น x เท่ากับ100ลบ48จะได้ว่า x เท่ากับ52นั่นเอง ซึ่ง52คือจำนวนเป็ดที่นายแดงเลี้ยงเอาไว้สอดคล้องกับโจทย์พอดีเลยเพราะนั้นข้อนี้ตอบ52นะครับ ข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ถ้านำสระอำตกหมดเลยนะฮะถ้านำจำนวนของต้นขนุนในสวนหักออกจาก2/3ของจำนวนต้นมะม่วงในสวน ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับต้นมะพร้าวในสวน ถ้าในสวนมีต้นขนุน117ต้น มีต้นมะพร้าว401ต้นจงหาว่าในสวนมีต้นมะม่วงกี่ต้น โอเคจากโจทย์มาเริ่มสร้างสมการเลยนะครับ ถ้านำจำนวนของต้นขนุน นำจำนวนต้นขนุนหักออกแน่นอนเครื่องหมายลบ หักออกอะไรล่ะหักออกจาก2/3ของต้นมะม่วง แสดงว่าตอนแรกมันมี2/3ของต้นอะไรครับ ต้นมะม่วง อันนี้วิเคราะห์โจทย์ก่อนนะแล้วนำจำนวนต้นขนุนไปหักออก นะครับเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับต้นมะพร้าวในสวน แสดงว่า2ส่วน3ต้นมะม่วง ลบต้นขนุนจะเท่ากับต้นอะไรฮะ ต้นมะพร้าว นี่ได้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นโจทย์แอบบอกเราไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แน่นอนนะฮะโจทย์บอกว่าต้นขนุนมี117แสดงว่าแทนได้เลยตรงนี้เป็น117ต้นมะพร้าวมี401โจทย์ถามหาต้นมะม่วง ต้นมะม่วงไม่ทราบแสดงต้นมะม่วงเป็น x ก็แล้วกัน ครูจึงให้2ส่วน3ต้นมะม่วงเป็น2ส่วน3 x ลบ117เท่ากับ401ตรงนี้ตามทันนะครับ จากนั้นเริ่มแก้สมการ117เป็นลบย้ายมาบวกนะครับซ้ายมือจึงเหลือเพียง2ส่วน3 x เท่ากับตรงนี้ย้ายมาบวกแล้วเนาะครูขอบวกเลยนะครับพบว่า401บวก117มีค่าเป็น518นะครับดังนั้นเราต้องการแค่ x แต่3หารอยู่เราต้องย้ายไปคูณ2คูณอยู่เราต้องย้ายไปหารเพราะนั้น x ของเราจึงเท่ากับ518คูณ3แล้วหาร2นะครับแล้วหาร2จากนั้นก็คิดเลขออกมาในขั้นตอนนี้นะคะจะไม่โชว์การคิดเลขให้เราดูนะคะเพราะว่าเชื่อว่าเราน่าจะคิดได้คำตอบก็ตอบ777ต้นนั่นเองนะครับ777ต้นข้อนี้ตามทันนะครับนำเข้าสู่ข้อถัดไปครับข้อถัดไปโจทย์บอกว่าในการสอบเก็บคะแนนครั้งหนึ่งมีคะแนนเต็ม80คะแนนนะครับครึ่งหนึ่งของผลบวกของคะแนนที่มานพและสรรัตน์สอบได้เท่ากับ64คะแนนถ้าในการสอบครั้งนี้สรรัตน์ทำได้58คะแนนอยากทราบว่ามานพทำได้กี่คะแนนโอเคไหมครับในการสอบครั้งหนึ่งเขาบอกว่าผลบวกของคะแนนที่มานพและสรรัตน์ทำได้คือ64คะแนนครูก็เขียนก่อนมานพบวกสรรัตน์ทำได้คือ64แต่มันเป็นคะแนนเพียงแค่ครึ่งหนึ่งในทางคณิตศาสตร์ครึ่งหนึ่งก็คือการนำเศษ1ส่วน2เข้าไปคูณหรือพูดง่ายๆก็คือการหารด้วย2นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อนำคะแนนของมานพมาบวกกับสรรัตน์ครูก็นำมาหาร2จะมีค่าเป็น64ตามทันนะครับแต่โจทย์บอกว่าสรรัตน์ทำได้58และโจทย์ถามว่ามานพทำได้กี่คะแนนแสดงว่าไม่ทราบค่าของมานพครูให้เป็นตัว m ก็แล้วกันนะครับดังนั้นสมการใหม่ของเราจึงได้เป็น m บวก58ส่วน2เท่ากับ64เหมือนเดิมเลยครับแก้สมการค่อยๆนะหลายคนชอบเอาบวกไปก่อนไม่ได้นะครับเพราะมันติดหารอยู่ให้หนูนำ2ที่หารเนี่ยขึ้นไปคูณก่อนนะครับซ้ายมือจึงเหลือเพียง m บวก58ขวามือ2ไปคูณกับ64มีค่าเป็น 128 ต้องการแค่ m แต่ 58 มันบวกต่อท้ายจึงย้ายไปลบ เพราะฉะนั้น m ของเราจึงได้ 128 ลบ 58 คำตอบจึงเป็น 70 นั่นเอง นั่นหมายความว่ามานพต้องทำคะแนนได้ 70 คะแนนนะครับ แล้วก็สรรัตน์ทำได้ 58 คะแนน เมื่อนำมาบวกกันแล้วหาร 2 จะมีค่าเป็น 64 นั่นเองนะครับ 64 ข้อนี้ผ่านนะครับ ต่อไปมาดูข้อนี้ครับ เขาบอกว่าจำนวนคู่ 3 จำนวนนะครับ เรียงกันแล้วรวมกันได้ 102 จงหาจำนวนคู่ 3 จำนวนนั้นนะครับ วิธีการคิดถ้าเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เด็กๆสมมุติจำนวนคู่ขึ้นมาก่อน สมมุตินะ สมมุติครูกำหนดชุดแรกเป็น 2 4 6 เขาบอกว่า 3 จำนวนใช่ไหมครับ หรือกำหนดเป็น 10 12 14 ก็ได้ หรือกำหนดเป็น 20 22 24 ก็ได้ ซึ่งในความเป็นจริงเรารู้ไหมฮะว่าตัวแรกของจำนวนคู่เนี่ยจะเป็นอะไร เราไม่ทราบถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะให้เป็นตัว y ก็แล้วกัน หรือใครจะให้เป็น x ก็ได้นะครับ ครูให้เป็นตัว y ก็แล้วกัน เราก็ไม่รู้เนาะว่าชุดไหนที่รวมกันเราจะได้ 102 แต่สังเกตจำนวนคู่ตัวที่ 2 มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับ จาก 2 มาเป็น 4 มันเพิ่มขึ้น 2 จาก 10 มา 12 มันเพิ่มขึ้น 2 และจาก 20 ไปเป็น 22 มันก็เพิ่มขึ้น 2 นั่นหมายความว่าการที่มันเพิ่มขึ้น 2 เราจึงได้ว่าจำนวนคู่ตัวที่ 2 เนี่ยต้องเป็น y บวก 2 แน่นอน ถูกไหมครับ y บวก2โอเคไหมครับ ต่อไปมาดูตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 เนี่ยมันก็เพิ่มจากตัวที่ 2 มาบวก 2 ถูกไหม จาก 12 มา 14 ก็เป็นบวก 2 จาก 22 มา 24 ก็เป็นบวก 2 นั่นหมายความว่าตัวที่ 2 ของเรา มันเป็น y บวก 2 ใช่ไหม มันเพิ่มขึ้นอีก 2 ตัวอื่นก็เหมือนกัน จากเดิมเป็น y บวก 2 เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัวแรกก็เหมือนกัน จากเดิมเป็น y บวก 2 ก็เพิ่มขึ้นมาอีกบวก 2 ดังนั้นเมื่อรวมกันเสร็จมันก็เป็น y บวก 4 y บวก 4 y บวก 4 เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะสมมุติให้เลขคู่ตัวแรกเป็นอะไรเนี่ย ฟอร์มของจำนวนคู่ที่เรียงกัน 3 จำนวนเนี่ยจะเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้จำนวนคี่ก็เช่นกันนะฮะ ดังนั้นเขาบอกว่าจำนวนคู่ 3 จำนวนเรียงกันรวมกันได้ 102 เราก็มาเลย ตัวแรกคือ y ตัวที่ 2 คือ y บวก 2 ตัวที่ 3 ก็คือ y บวก 4 รวมกันได้ 102 แบบนี้ตามทันไหมครับ จากนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า y บวก y บวก y ปลดวงเล็บออกได้เลยเนาะ เพราะว่าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวก y มีด้วยกัน 3 ตัวบวกกันจึงเป็น 3y บวก ตัวเลขครับ 2 บวก 4 เป็น 6 ขวามือ 102 เหมือนเดิม จากนั้นแก้สมการลูก 6 บวก u ย้าย 6 ไปลบ ก็จะได้เป็น 3y เท่ากับ 102 ลบ 6 เมื่อลบเสร็จแล้วครูลบเลยนะ มีค่าเป็น 96 ต้องการแค่ y เราก็นำ 3 ไปหาร โอเคไหมครับนำ 3 ไปหาร เพราะนั้น 96 หาร 3 มีค่าเป็น 32 32 คือค่าของ y แสดงว่าตัวแรกของเราเนี่ยเป็น 32 แน่นอนครับ ตัวต่อไปก็ต้องเป็น 34 และตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น 36 เมื่อเรานำ3จำนวนนี้มารวมกันแล้ว เราจะพบว่ามีผลบวกเป็น 102 ตามที่โจทย์ต้องการ ตรงนี้ตามทันไหมครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจากกันในวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับสเต็ปในการแก้โจทย์สมการนะครับ ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาแล้วให้หาอะไร จากนั้นกำหนดสิ่งที่ตัวแปรนะครับกำหนดตัวแปรในสิ่งที่โจทย์ให้หาหรือสิ่งที่เกี่ยวข้อง เขียนสมการแล้วก็แก้สมการ ถ้าเราไม่สามารถตั้งได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ วิธีการก็คือแนะนำให้แปลงข้อความเป็นแบบนี้ก่อน แล้วค่อยเอาค่ามาแทนเหมือนที่ครูทำอะฮะนี่แบบเนี้ยครับ แล้วค่อยๆ แปลงโอเคเนาะแกะจากโจทย์มาใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะครับสำหรับเทคนิคในวันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆ ที่อยากจะเอามาแชร์บอกต่อให้กับพวกเรา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ